วันนี้มาช้าหน่อยมาเร็วอยู่แต่มาช้าหน่อยปรับทัศนคติหมู่คณะอยู่บางอย่างก็พูดออกสื่อไม่ได้บางเรื่อง โลกเขาจะรับไม่ได้เนาะอ้าวมีอะไรล่ะเมเห็นพูดอยู่เมื่อวานนี้ วันนี้จะเอาให้เข้มข้นกว่าเดิมว่าสั่น เฮ้ย
ขอโอกาสครับผมกำลังนึกความ คำถามอยู่ครับผม
โอ้ยพวกรอซ้ำก็มีนะจะบอกให้นะเยอะด้วยนะ
วันนี้ก็จะ เพิ่มเรื่องของการการเข้าเห็น
ฮะ
การเข้าไปเห็นของจริงครับอาจารย์
เข้าไปเห็นของจริง
ครับผมของของจริงที่ว่านี่ก็คือความเชื่อที่มีแต่ดั้งเดิมนะครับ
ฮะยังไงของมันว่าเข้าไปเห็นความจริงว่าสั่น
เราจะทำยังไงเข้าไปเห็นได้ในส่วนนี้
ความจริงของครูบาเมคืออะไรล่ะผมถามก่อน
ครับผม
มันถึงจะรู้ถ้าบอกว่าความจริงเนี่ยมันกว้างมากเลยนะความจริงอ่ะถูกก็จริงผิดก็จริงอ่ะบาปก็จริงบุญก็จริงถ้าจะพูดถึงนะเรื่องสมมุตินะแต่ความจริงมันคืออะไรสำหรับครูบาเม
ความ
สม
ความจริงของผมเนี่ยก็คือการเข้าไปเห็นตัวเองเข้าไปเห็น
ตัวเองคืออะไรล่ะบัดนี้
ความคิด การปรุงแต่งพวกนี้ครับผมแต่ที่ผมพูดออกไปเนี่ยมันเป็นความจริงของผมก็จริงนะครับแต่คนที่ได้ฟังเนี่ย
แต่ความจริงที่เป็นสากลคืออะไรบัดนี้
ครับแต่คนที่ได้ฟังเนี่ยมันจะเป็นแค่ความเชื่อเพราะว่าเขาไม่เห็นจริงอย่างที่ผมเห็นนะ
เอ้าถ้างั้นจะเรียกว่ารู้เป็นปัจจตังเหรอคำว่ารู้เป็นปัจจตังเนี่ยแต่ต้องเป็นสากลเนี่ยคำว่าปัจจตังเนี่ยต้องอยู่ในแนวทางของพระธรรมคำสอนเนี่ยไม่ใช่ว่ารู้เป็นปัจจตังตัวเองไปคิดเอาไม่ได้นะ มันต้องอยู่ในหลักของสากลน่ะคือเห็นเห็นอะไรล่ะ เห็นต้นเหตุแห่งทุกข์น่ะเมื่อเห็นเหตุมันก็ดับได้นะเกิดที่เหตุดับที่เหตุเหตุคืออะไรล่ะบัดนี้ นั่นแหละคือความเป็นจริงนะ
แล้ว การดับทุกข์เนี่ย มันต้องใช้ทางในการเดินก็เป็นสัมมาแล้วก็มีมิจฉาใช่ไหมครับอาจารย์
มันก็เรารู้ก็หลงก่อนนั่นแหละคนเรามันต้องหลงก่อนนั่นแหละ ถ้าไม่หลงมันก็ไม่ฉลาดหรอกมันต้องยอมโง่ก่อนนะนะมันก็หอบความโง่นี่แหละมาเกิดหอบความฉลาดทั้งโลกนี่แหละมาเกิดนะทางธรรมก็ยังเรียกว่าความโง่อยู่หรือเรียกว่าคนพาลนี่แหละไปยึดบาปยึดบุญน่ะเรียกว่าคนพาลทั้งนั้นน่ะแต่ไม่ได้หมายความว่าชั่วนะไม่ได้หมายความว่าชั่วคือรู้กับหลงก็อยู่กับเราเนี่ยบางทีคิดดีก็ ปรุงดีเนี่ยเห็นมันก็หลงเหมือนกันน่ะคิดดีปรุงดีน่ะติดดีนี่ก็หลงเหมือนกันน่ะเป็นคนพาลแล้วคิดชั่วปรุงชั่วนี่คือยิ่งหลงหนักเข้าไปใหญ่เห็นไหมนี่มันก็รู้หลงรู้หลงรู้หลงสลับกันอย่างนี่แหละแล้วครูบาเมใช้ ใช้ตัวไหนล่ะฝึกบ้างเนี่ยครูบาเมใช้ธรรมะตัวไหนล่ะชำระชำแรกกิเลสตัวเอง เพื่อให้เข้าไปเห็นตัวเองอ่ะใช้ธรรมะข้อไหนเนะ
เพราะมันก็มีหลายตัวครับที่เข้าไปใช้
หลายตัวคืออะไรล่ะหลายตัวไม่ใช่เลี้ยงหมานะหลายตัว
ก็
ฮะ
ก็สิ่งที่อย่างที่เราเคยได้เรียนได้รู้มาจากในหนังสือหรือตำราหรือครูบาอาจารย์ที่สอนมาก็มี
ปัญญามันเกิดขึ้นได้หลายทางแต่สิ่งปัญญาที่แท้จริงคือการวางจากความคิดปรุงแต่งนะคือปัญญาที่แท้จริงการได้ยินได้ฟังนี่ก็เกิดปัญญาขึ้นมาอยู่การอ่านนี่ก็เกิดปัญญาขึ้นมาอยู่แต่ปัญญาหลักๆคือการลงมือปฏิบัติแยกรูปแยกนามเนี่ยแยกความคิดออกจากเราเนี่ย
มี
เรียกว่าปัญญาที่แท้จริงอันบริสุทธิ์ เพราะถ้าเราแยกออกมาจากความคิดมันไม่มีผิดมีถูกทั้งๆที่ผิดถูกเป็นเรื่องของสมมุติถ้าแยกออกมาจากความคิดไม่เกิดการปรุงแต่งขึ้นมาเนี่ยบาปบุญมันก็ไม่เกิดมันก็บริสุทธิ์ขึ้นมาทันทีแหละศีลสมาธิปัญญามันก็รวมลงเป็นหนึ่งเลยเห็นไหม เขาเรียกว่าจิตรวมแต่ถ้าจิตมันกระจายออกไปยึดบาปยึดบุญมันก็ไม่บริสุทธิ์แหละวิธีเดียวคืออะไรล่ะถ้ายังคิดอยู่มันจะ มันจะบริสุทธิ์ได้ไหมถ้าเรายังคิดอยู่ไม่คิดดีมันก็คิดชั่วมันก็หลงสลับสับเปลี่ยนกันอยู่อย่างนั้นถ้าเรายังคิดอยู่มันจะเห็นตัวเองได้ไงถ้าเรายังคิดอยู่ ใช้วิธีอื่นได้ไหมล่ะได้อยู่วิธีการตะล่อมจิตนะ มันก็มีหลายวิธีอยู่แต่มันได้แค่ขั้นสมถะ นะวิธีอื่นคือการเพ่งกสิณนี่มันได้แค่สมถะเท่านั้นเองนะหรือใช้คำบริกรรมนี่ได้แค่สมถะเท่านั้นเอง การพิจารณาอสุภะก็มีแค่ขั้นสมถะเท่านั้นวิธีไหนล่ะที่มันจะได้วิปัสสนาไปด้วยเนี่ยกรรมฐานยี่ห้อไหนอะอะไรล่ะคือพุทธาเทคนิคอะพระพุทธเจ้าพระองค์ไม่ได้สอนให้เราพุทโธนะถ้าจะว่าไปแล้วนะไม่ได้สอนให้เรา ใช้คำบริกรรมอะไรนะสอนให้เรามีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกเท่านั้นเองเนี่ยเมื่อเรามีสติอยู่กับลมก็แยกออกมาจากความผิดความถูกนะ เหนือเหตุเหนือผลนะทั้งๆที่มันมีสมมุติของมันอยู่ เราก็ดูสมมุติมันทำงานที่ละอะไรล่ะดูสติสมมุติคืออะไรคือสิ่งที่ถูกรู้สติก็คือผู้รู้บั่นผู้รู้ก็ดูสิ่งที่ถูกรู้ทำงานอยู่ทั้งรูปและนามนะมันก็เท่านั้นเองนะก็แยกไปเรื่อยๆแยกไปเรื่อยๆนะกรรมพวกนี้ก็จะโดนสลัดคืนธรรมชาติในตัวของมันเองเมื่อเราไม่มีการไปกดไปข่มเอาทรายมากบขี้แมวไว้เนี่ยมันก็ผุดผ่านออกไปผุดผ่านออกไปเดี๋ยวมันก็หมดตัวที่มันหมดคืออะไรล่ะกรรมมโนกรรมหรือตัวอุปทานนั่นแหละมันจะหมดเมื่อไม่ปรุงมันก็ไม่มีอุปทานเกิดขึ้น มีอะไรอีกไหม
ตอนแรกก็มีเยอะอยู่ครับแต่อาจารย์ตอบไปหมดแล้วครับ
อ้าวไหนบอกว่าจะไป เอาวันนี้จะเอาให้ถึงพริกถึงขิงจะเอาธรรมะขั้นปรมัตถ์นเมื่อวานนี้แค่เซิร์ฟเซิร์ฟ
ก็ ใช่ครับอย่างสมมติว่า
เมื่อวานนี้แค่เบื้องต้น
อย่างสมมติว่าที่เขาบอกว่าปฏิบัติยังไงก็เข้าไม่เห็นปฏิบัติแบบ ไม่ต้องไปปฏิบัติก็ได้บางคนเขาพูดอย่างนี้นะครับอาจารย์ ไปนั่งทำไมในป่าในเขาไปเพื่ออะไรไปทำเพราะอะไรในการเข้าไปอยู่ในป่า
เหตุผลที่แท้จริงเลยคือการปฏิบัตินี่แค่สติตัวเดียวเท่านั้นนะสติตัวเดียวเราก็อยู่ในป่าอยู่ไม่ใช่หรือนี่ต้นไม้เยอะแยะเราก็อยู่ในป่าอยู่ไม่ใช่หรือภูเขาก็มีอยู่ไม่ใช่หรือก้อนหินเยอะแยะเลยนะ แล้วเราจะวิ่งไปไหนอีกอ่ะอยากอยู่ในถ้ำก็เข้าไปปิดประตูปิดหน้าต่างไว้ที่ล่ะนั่งอยู่ในนั่นน่ะมันก็เป็นถ้ำทันทีล่ะ ปิดไฟด้วยนะมันก็มืดขึ้นมาทันทีล่ะอยากอยู่ในถ้ำนะเพียงแต่คนเรามันอยากเปลี่ยนบรรยากาศเฉยๆอยากออกไปตรงนั้นตรงนี้นะที่จริงแล้วอยู่ไหนมันก็ปฏิบัติได้อยู่พูดถึงนะไปอยู่ถ้ำมันก็มีลมหายใจอยู่เหมือนเดิมอ่ะอยู่กุฏิก็มีลมหายใจอยู่เหมือนเดิมทำไมเราไม่ขัดใจตัวเองเนี่ยก็เอาสติแนบกับลมเข้าลมออกไว้สิเดินถ้าอยากเดินก็เดินจงกรมสิทางจงกรมไปทำไว้ทำพระแสงอะไรอ่ะทำไว้แล้วก็จะไปเดินที่อื่นอยู่นั่นน่ะไม่แต่เดินลงมากินข้าวมันยังขี้เกียจอยู่นั่นน่ะมันจะไปเดินอะไรล่ะไปทางโน้นทางนี้อยู่นะมันไปด้วยอะไรล่ะไปด้วยความมักง่ายนะสิ อยากธุดงค์กับสะพายบาตรแบกกดเดินทางจงกรมที่ล่ะหลบไปหลบมาอย่างนั้นน่ะมันจะเอาวันละกี่กิโลน่ะกลัวคนไม่เห็นเหรอไปเดินจงกรมอย่างนั้นน่ะเอาไปเดินข้างนอกคนถึงจะเห็นมันมีแต่ความปรารถนาลามกทั้งนั้นแหละส่วนมากน่ะมันไปเอาอรรถเอาธรรมจริงๆหรือเปล่านะฮะบอกว่าจะรีบไปทำความเพียรมาสั่น มันแก้ตัวนะสิไม่อยากถูศาลาช่วยเพื่อนนะไม่อยากทำข้อวัดช่วยคนอื่นนะช่วยเพื่อนหมู่คณะนะพากันรีบขึ้นไปเวลาฉันข้าวเสร็จนะแต่เวลาลงมาเนี่ยอืดยิ่งกว่าอะไรดีกลัวได้มาถูศาลากลัวได้ทำข้อวัดกับเพื่อนนะพวกนี้หลบๆเลี่ยงๆพอสาบานน้ำไม่ตายไปวันๆเท่านั้นเองมันก็ได้แค่นั้นนะเวลาเพื่อนทำงานส่วนรวมก็ไปนั่งทำสมาธิหนุนหลับตาคิดอยู่พอเพื่อนเลิกกูก็เลิกทำความเพียรเหมือนกันอย่างเงี้ยนี่พวกหัวหมอ เกิดมาชาติไหนก็จะหอบความมัญญาพวกนี้แหละมาเกิดนะนิสัยพวกนี้ก็จะฝังเข้าไปฝังเข้าไปนอนเนื่องอยู่ในสันดานน่ะเหตุน้อยผลมันก็ย่อมน้อยน่ะเหตุพิเศษผลย่อมพิเศษนี่ เหตุมากผลก็ย่อมมากนะเราไม่อยากหลุดอยากพ้นหรือไงนะฮะอยู่ไหนก็ปฏิบัติได้ตอนมีลมหายใจอยู่นะจริงไหมล่ะอยู่บ้านปฏิบัติได้ไหมปฏิบัติได้แบบเป็นโยมนะแต่มันจะเนิ่นช้าหน่อยคนที่อยู่ที่บ้านนะเพราะภาระมันเยอะเราไม่มีภารกิจการงานอื่นนอกจากงานภาวนานะพวกเรานะทิ้งครอบทิ้งครัวมาแล้วยังจะมายึดเพื่อนยึดฝูงยึด แก๊งยึดนั่นยึดนี่อยู่ยึดความสะดวกสบายเพิ่มเติมเข้าไปอีกบางคนก็เปลี่ยนแค่สถานที่มาหลับมานอนมากินมาเล่นไปวันๆเฉยๆน่ะนี่มันถึงยากมากถ้าไม่ขัดใจตัวเองนี่ยากมากไม่มีใครไปไปปฏิบัติแทนพวกเธอนะจะบอกให้เธออยากได้เธอต้องทำเอาเองนะโยมเหมือนกันบางคนเนี่ยเข้ามาเนี่ยโดยเฉพาะฝั่ง พระเนี่ยจะพูดเรื่องฝั่งพระนะกุฏิอะไรเนี่ยโอ้โคตรสกปรกเลยบางทีก็ไม่แจ้งเจ้าหน้าที่ดึงกันเข้าไปเข้าไปมั่วซั่วไปหมดเดี๋ยวจะให้ครูบาไพศาลไปตรวจอยู่ พวกที่ดึงกันเข้าไปอยู่เองอ่ะบางทีพระบางรูปก็ดึงโยมเข้าไปไม่ยอมไปลงทะเบียนก็มีเข้าไปอยู่กุฏิก็ไม่ยอมแจ้งเจ้าหน้าที่เขานึกอยากไปต่อเติมยังไงก็พากันไปต่อเติมเนี่ยชำรุดเสียหายหมดกุฏิมันมีหลายกุฏินะที่เขาส่งข้อมูลมาให้ผมเนี่ยแก้ไขพฤติกรรมนะโยมคนไหนที่มักง่ายอยู่นะ มีกระทั่งกระทะไฟฟ้ามี ตู้เย็นน่นมีกาน้ำร้อนด้วยเต็มอยู่กุฏิขยะเต็มอยู่ก็ถ่ายรูปส่งมาให้ผมดูนะไม่รู้มันจะมาเอาอะไรล่ะมันจะมากินไปวันๆเฉยๆเหรอ กลุ่มหนึ่งจะเป็นประเภทนี้ขี้เกียจทำงานข้างนอกก็มานอนกินอยู่ในวัดเนี่ยกลุ่มหนึ่งนะกลุ่มหนึ่งก็ช่วยเหลือสังคมดีมากรู้หน้าที่ตัวเองทำความสะอาดมาช่วยแม่ชีเข็นกับข้าวเนี่ยอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งรอกินอย่างเดียวบัดซบสิ้นดีพฤติกรรมแบบนี้นี่ไม่รู้มันจะมาทำไมถ้ามาทำแค่นี้นะ เดี๋ยววันนี้จะให้ครูบาไพศาลไปดู ความเหมาะสมเรื่องกุฏิถ้าใครสกปรกก็ให้แก้ไขตัวเองนะโดยเฉพาะโยมที่อยู่ฝั่งพระนะถ้าได้ยินได้ฟังแล้วให้รีบแก้ไขตัวเอง เรามาเพื่ออะไรนะพระเราเหมือนกัน กุฏิต้องให้สะอาดอย่าให้มันสกปรกทำความสะอาดให้มันเรียบร้อยนี่เสนาสนะวัดเนี่ยวัดจากกุฏิวัดห้องน้ำห้องส้วมเนี่ยทำให้มันเรียบร้อยผมก็ไม่อยากพูดหรอกแต่เห็นแล้วมันสลดใจมากเลยไม่รู้จักรักษาเสนาสนะส่วนรวม เพื่อยังความงดงามไว้มันไม่รู้หน้าที่ตัวเองนะพูดง่ายๆปากก็บอกว่าอยากมาศึกษาอยากมาปฏิบัติโยมเหมือนกันกลุ่มหนึ่งนะมันจะมีอยู่กลุ่มหนึ่งพวกมักง่ายก็มีอยู่คนที่เสียสละก็มีอยู่คนที่เสียสละอยู่แล้วเนี่ยอย่าได้สะทกสะท้านที่ผมพูดเนี่ย บางคนก็เกิดมากิน เอ่อเข้ามาปฏิบัติก็มากินอย่างเดียวมานอนอย่างเดียวมาห่ออย่างเดียวก็มีงานส่วนรวมไม่ได้สนใจอะไรเลยถึงเวลาก็เดินมาเจ็ดโมงนึงค่อยเดินมานะ มองมองดูให้ดีนะพฤติกรรมตัวเองนะจะได้ไปเกิดเป็นควายไปลากไถอยู่ประเทศเวียดนามด้วยนะ พวกนี้นะพวกกินแรงคนอื่นเนี่ยคิดว่าตัวเองสบายภายในชาตินี้มันจะสบายในชาติต่อไปเหรอทำยังไงได้อย่างนั้นนะพึงระมัดระวังนะสถานที่ตรงนี้นี่ดูเหมือนอยู่ง่ายอยู่นะแต่ไม่ได้อยู่ง่ายนะผมจะบอกให้นะหลวงตาท่านเคยพูดอยู่นะใครไม่ภาวนาอยู่ไม่ได้วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ใครไม่เสียสละนี่อยู่ยากมากเพราะมันไม่มีกฎมันจะทำลายตัวเองคนก็จะเพลิน นะเฮ้ยกูทำไปแล้วไม่มีใครว่าอะไรกูนี่หว่านั่นแหละ คือความโง่ความโง่สุดๆเลยแหละตัวนั้นนะ เมื่อไม่มีคนเตือนมันก็จะเผลอเลอแบบนี้ทำไปตามอำเภอใจของตัวเอง นั่นแหละคือตัวทำลาย ความเจริญในธรรมของพวกเธอเอง แต่ถ้าเรามีสติละบัดนี้ ระลึกถึงอะไรล่ะระลึกถึง ปัจจัยสี่ที่เขาเสียสละมาให้พวกเราอยู่เรากินเนี่ยมันก็จะมีความละอายได้บัดแม้แต่อยู่คนเดียวก็ไม่กล้าทำชั่วได้บัดเนี่ยสติก็พากันฝึกหน่อยมันไม่ได้ยากในวิธีการฝึกอะของดีมันอยู่กับเราทุกคนเนี่ยลมหายใจนะทำไมไม่ใช้ให้มันเกิดประโยชน์เนาะนี่ก็จะมานั่งคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้อยู่มีแต่ความกลัวกลัวหิวกลัวร้อนกลัวหนาวกลัวลำบากกลัวได้เดิน กลัวเหนื่อยสารพัดแหละความกลัวเนี่ยความกลัวมันทำให้โง่บัดเนี่ยมันก็เลยหาวิธีป้องกันตัวเองไว้หมด ด้วยอำนาจของกิเลสมันเป็นอย่างนั้นนะเพื่อนยังไม่ได้กินเลยห่อแล้วก็มีบางคนนะแทบจะไม่เหลือบางทีนะ ผมทำไมผมถึงไปนั่งอยู่ท้ายๆผมไปสังเกตการดูไปดูสิพฤติกรรมมันเป็นยังไง แต่ไม่เคยบอกนะบางคนนี่เพื่อนยังไม่ได้กินห่อเต็มแล้วกักตุนไว้ก่อนให้ความกลัว แทนที่จะกินให้มันอิ่มก่อนมันเหลือค่อยเอานะมันเห็นแก่ตัวขนาดนั้นในคนนี่นี่อยากดูเปรตมาดูที่วัดคนเยอะๆเนี่ยดูเปรตไม่ต้องไปดูที่ไหนหรอกมาดูที่วัดนี่เยอะแยะเลยเปรตในคราบพระก็มีเปรตในคราบเณรก็มีเปรตในคราบฆราวาสในคราบชีก็มีหมดเนี่ยเทวดาในคราบชีคราบพระคราบฆราวาสคราบเณรนี่ก็มีอริยะในชีในพระใน เณรอะไรพวกนี้ก็มีหมดนี่สามสิบเอ็ดภพมันอยู่รวมกันเนี่ยฮะบางคนทั้งกินทั้งห่อพระเรา แจ้งป่วยด้วยนั่งกินอยู่ตรงนั้นด้วยห่อยัดใส่บาตรเข้าไปด้วยอย่างเงี้ยมันก็เกินไปเลยเนาะบางทีเนาะไม่มีความละอายเลย เวลาพูดคุยกับโยมกับอะไรนู้นเนาะธรรมะขั้นปรมัตถ์มาคุย ฮะ ถุงกับข้าวก็หิ้วขึ้นไปในบาตรก็ตักใส่นั่งกินอยู่ ตรงนั้นด้วยอย่างนี้ก็มีเหมือนกันคนประเภทนี้แต่ก็แจ้งป่วยทุกวันนะ แจ้งป่วยแล้วให้ให้แม่ชีก็จัดกับข้าวใส่ถุงให้ ในเวลาอาหารเลื่อนมาก็ตักใส่บาตรอีกอู้ผมก็เกินไปแหละผมมองเห็นนะมันก็นั่งกินอยู่ตรงนั้นด้วยบัดนี้ยัดใส่บาตรขึ้นไปด้วยหิ้วถุงขึ้นไปด้วยโอ้มันก็เกินไปไม่รู้มันจะเอาท้องที่ไหนไปใส่โรคภัยไข้เจ็บมันถึงเยอะไง ไม่รู้จักการประมาณในการบริโภคขบฉันนะพอป่วยมาก็ต้องรักษาพวกโรคมากนี่อีกบัดนี้พวกมักง่ายเนี่ยเพราะวินัยคุมไว้แล้วเรียบร้อยไง เห็นไหมอะไรล่ะมันทำให้โลภขนาดนั้นเพราะการขาดสติถ้าขาดสติก็ขาดความละอายนะ ขาดความเสียสละขึ้นมาทันทีนะหลงในวังวนแห่งความคิดของตัวเองนี่นะที่ผมพูดเนี่ยไม่ใช่ว่าผมพูดลอยๆนะที่จริงแล้วผมก็อยากแก้อยู่นะบางเรื่องแต่มันแก้ไม่ได้เท่านั้นเอง เห็นแล้วผมสลดใจบางทีผมก็อยาก เอาระเบิดพีชีพมาทำลายตัวเองลงนะมันจะได้ไม่เห็นคนมักง่ายพวกนี้นะอันนี้พูดออกมาจากใจจริงๆนะเนี่ยเพราะมันไปแก้ไขคนอื่นไม่ได้กูจะยอมแก้ตัวเองดีกว่าวะ กินยานอนหลับสักกระปุกหนึ่งนะครูบาไพศาลเนาะให้มันหนีไปจากความมักง่ายของคนเนี่ยบางทีก็ท้อมันกันนะเห็น คนมักง่ายเยอะๆเนี่ยนะ พวกเราไม่เบื่อหน่ายตัวเองหรือไงความมักง่ายที่มันอยู่ในตัวเรานะมันน่ารังเกียจมากนะแม้แต่ความมักง่ายของผมผมก็รังเกียจนะผมก็อยากจะถามหมู่คณะที่มันมักง่ายอยู่นะว่ามันมาเอาอะไรอยากถามโยมที่เข้ามาปฏิบัติพวกมักง่ายมันมาเอาอะไรมาเอาอะไรกันคิดว่ามันจะเอาไปได้หรือฮะมันเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้มั่งนะความมักง่ายเนี่ยถ้าผมซื้อออกได้เนี่ยผมขอซื้อแล้วนะแต่มันซื้อออกไม่ได้เท่านั้นเองเราต้องทำเอาเองและเรื่องการเดินบิณฑบาตนี่ บางคนไม่มีหน้าที่ที่จะมารับบาตรครูบาอาจารย์ก็พากันลัดเลาะ เดินแตกแถวตั้งแต่อยู่นู้นน่ะส่วนพระที่รับบาตรครูบาอาจารย์น่ะ เว้นไว้ แต่คนไหนที่ไม่มีหน้าที่ต้องเดินบิณฑบาตให้มันสุดสายก่อนนะทำไมเราเราไม่รู้จักหน้าที่ตัวเองอะจะรีบขนาดนั้นเลยหรือความสง่างามมันจะเหลือไหมล่ะถ้าเกิดทุกคนคิดเหมือนกันนะ แต่มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะคิดเหมือนกันแต่ พอถึงครึ่งทางแล้วพากันแตกแถวแล้วเอาบาตรออกมาแล้วเอามาสะพายแล่งแล้วเอามาสะพายแบบเตรียมตัวที่จะออกจากการบิณฑบาตแล้วทำไมไม่เดินให้มันสุดสายก่อนค่อยเอาค่อยเอา บาตรออกจากการ บิณฑบาตเนี่ยผมก็เห็นเยอะอยู่นะบางคนไม่มีหน้าที่อะไรเลยเดินแซงขึ้นมาลวดลวดลวดขึ้นมาเณรต่อไปก็ไม่ต้องขึ้นมานะเข้าใจไหมแต่กั้นภูน่ะมันรับบาตรผมไงเณรคนอื่นห้ามขึ้นมาเข้าใจไหมต้องเอาคนของตัวเองก่อนเอาเณรเป็นตัวอย่างก่อนพระถ้าไม่อายเณรก็ทำนะ แต่เณรก้านก้านภูนี่เว้นไว้เพราะเขารับบาตรผมเข้าใจไหมลูกเณรเมื่อหลวงพ่อเตือนพระไม่ได้หลวงพ่อก็จะเตือนเณรเณรคนไหนที่ไม่มี ธุระที่จะไปรับบาตรคนนั้นคนนี้ห้ามแตกแถวรับทราบไหมเณรเริ่มตั้งแต่วันนี้นะอันนี้ไม่ใช่กฎนะมันเป็นข้อบังคับในตัวคือความสง่างามเป็นวัตรปฏิบัติในตัวอยู่แล้วบางคนเนี่ยมาถึงแถวหน้าด่านเนี่ยพากันแตกแถวขึ้นมาแล้วโดยไม่มี หน้าที่อะไรเลยนะหน้าที่ของเขาคือความมักง่ายเท่านั้นเองหน้าที่เสือกนะพูดง่ายๆนะ เสือกทำไมล่ะทำไมไม่เดินเรียงแถวให้มันสง่างามเวลาไลฟ์สดออกไปมันจะได้สวยยังศรัทธาตัวนี้ไว้สิกลัวไม่ทันรถหรือไงรถเขารออยู่หรอกคนที่นั่งรถก็รอกันที่ละบาทเนี่ยบอกกันที่ละนี่ผมจะพูดถึงเรื่องระเบียบวินัยเพราะถ้าหากขาดระเบียบวินัยมันก็ขาดสติเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าอะไรก็ไม่มีผิดไม่มีถูกสำคัญที่เจตนาอย่างเดียวพวกที่ไปเดินลัดล้อเนี่ยพวกไปบิณฑบาตซอกแซกเนี่ยเลิกหรือยังครูบาออดเลิกหรือยังเลิกเลยเนาะ เออกลัวเขาไม่ได้บุญมาสั่นมาเอาบุญจากไหนล่ะไปให้เขาเฮ้ตัวเองมีบุญนักหนาหรือมันจะเป็นบาปด้วยซ้ำไปคนหนึ่งเห็นก็จะแตกแถวนึกอยากไปซอยไหนก็จะไปอย่างเงี้ยครูบาวิสิตก็เลิกนะเลิกให้ไปบิณฑบาตช่องเม็กอย่าไปเดินลัดล้อไปบิณฑบาตโซนแม่ชีคนเดียวเลิกนี่ได้โอกาสที่จะพูดแล้วพอเดี๋ยวก็ได้ต่อยกับหลวงพ่อวีหรอกไปบิณฑบาตบ้านเลิงสีดาเนี่ยไปให้มันเป็นแถวเป็นแนวเนี่ยครูบาไลครูบาอะไรน่ะครูบานั่นพระคันตุกะนั่นยกมือขึ้นสิที่ไปเดินลัดล้อเนี่ยเดินไม่สุดสายแล้วพากันเลาะไปน่ะวันนั้นผมเห็นอยู่นะเลิกหรือยังครูบาไลเลิกหรือยังอีกคนหนึ่งอ่ะที่มาจากวัดพระธรรมกายน่ะเลิกหรือยังที่ผมใส่หมูยอให้วันนั้นน่ะ จำได้ไหม สามสี่ลูกที่พากันเดินลัดไปทั่วทีปทั่วแดนน่ะ เลิกแล้วเนาะส่วนมากพวกนี้จะไม่ค่อยลงมาหรอกมันหลบ ไม่ยอมลงมาฟังแต่หมู่คณะก็กระจายข่าวด้วยนะเดินให้มันเป็นแถวเป็นแนวที่ล่ะมันถึงจะสง่างามงดงามข้อวัดปฏิบัตินะไม่มีหน้าที่ที่จะไปรับบาตรครูบาอาจารย์นะอย่าเดินลัดเลาะ อย่าเดินแตกแถวขึ้นไปให้เดินต่อแถวกันให้สง่างามเรื่องนี้ผมว่าจะพูดตั้งนานแล้วนะอาจารย์ดลท่านก็อึดอัดเหมือนกันนะ ท่านก็เคยพูดกับผมเหมือนกันนะพระอาจารย์ดลนะแต่ท่านไม่กล้าพูดเฉยๆท่านก็ได้แต่อดทนดูพวกเรามักง่ายผมนี่จำเป็นต้องพูดใครจะเกลียดผมก็ช่างหัวมันถ้ามันเอาเอาอำนาจของกิเลสมาเกลียดผมก็เชิญตามสบายเลย ผมไม่สนหรอก นะ ดีกว่ามันจะเสื่อมไปเรื่อยเสื่อมไปเรื่อยเนี่ย ถ้าไม่พอใจก็อยาก สึกไปเลยถ้าไม่พอใจในสิ่งที่ผมพูดนะถ้าจะมามักง่ายสึกออกไปเลยเสียเข้าสุขคนไหนใจประซิวก็สึกไป นะ เสียดายกุฏิ โยมเหมือนกันคนไหนมักง่ายออกไปถ้ารู้ว่าตัวเองมาปฏิบัติธรรมแล้วไม่ได้ มีความเจริญในธรรมเลยก็พากันย้ายออกไปนะพวกมักง่ายนะมันเสียเวลาคนอื่นที่เขาจะเข้ามาแล้วเป็นนอนขวางกุฏิไว้อยู่ นะเป็นไอ้เข้ขวางคลองคลองอยู่นะคนไหนที่ดีอยู่แล้วก็สาธุการด้วยเสียสละอยู่แล้วเนี่ยยกมือสุดศอกเลยหมู่คณะเฮาคือกัน คนไหนที่ภาวนาตั้งอกตั้งใจเสียสละทำงานส่วนรวมเนี่ยสาธุการด้วยขอให้พวกท่านเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป ฆราวาสเหมือนกันคนไหนที่ดีอยู่แล้วครูบาก็สาธุการด้วยมีความเสียสละอยู่แล้ว ขอให้เจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป พวกไหนที่มักง่ายขอให้มันตกนรกหมกไหม้ไปอย่าให้มัน มีความเจริญงอกงามในธรรมพวกไหนที่มักง่ายอยู่นะ สาปแช่งมันเลยเนี่ยเนี่ยเราจะตกนรกเองเหรอวะพวกไหนมักง่ายขอให้มันตกนรกหมกไหม้พวกไหนเห็นแก่ตัวขอให้มันตกนรกหมกไหม้ให้มันเกิดอีกไม่รู้กี่ภพกี่ชาติพวกนี้พวกที่ดีอยู่แล้วขออย่าให้ได้ผุดได้เกิดอีกอย่าให้มีอนาคตอย่าให้มีความหวังพวกที่ทำตัวดีอยู่แล้วภาวนาตั้งใจภาวนานี่มันแยกออกเป็นสองจำพวกพอเข้าใจเนาะสิ่งที่ผมพูดผมไม่ได้พูดโดย ฝั่งเดียวนะผมจะพูดอยู่สองฝั่งมันจะไปเข้าใครนั่นอีกเรื่องหนึ่งรับได้ก็ได้รับไม่ได้ก็สึกออกหนีไปโยมเหมือนกันถ้ามามักง่ายรับได้ก็ได้รับไม่ได้ก็พากันหนีออกไปนะนี่แหละมันเป็นอย่างนี้นะธรรมะนะผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกทั้งด้านสมมุติ แต่ผมไม่ไปยุ่งกับใครหรอกไลฟ์สดเสร็จผมก็เดินขึ้นกุฏินู่น ขี้เกียจมารับฟัง ไม่รู้อะไรมั่งแต่ละวันกินข้าวเสร็จผมก็ขึ้นไปกุฏินู่นไม่มีใครไปผมก็นอนพักชาร์จแบตผมบ่ายมาก็เตรียมตัวหาเงินมาจุนเจือพวกเราเนี่ยเอามาถมเหวถมความมักง่ายของคนเนี่ย ส่วนมากคนภาวนาเป็นจะมีแต่ความเกรงอกเกรงใจ เคารพครูบาอาจารย์พวกที่ภาวนาเป็นนะ พวกสับปะรังเคมันมีแต่เรียกร้องไปนู่นไปนี่อยากได้นู่นได้นี่นี่มันถึงต้องหาระดมทุนมาเพื่อสร้างคนขึ้นมาก็จะได้แต่ละคนคนก็เอาปากเอาท้องมาด้วยเอาความคิดมาด้วยเอาตูดมาด้วยเอาโรคเอาภัยมาด้วยแบบนี้ เห็นไหมล่ะเราก็ต้องจุนเจือ บริหารจัดการเรื่องพวกนี้บางคนดูมี พอมีนิสัยที่จะบอกจะสอนได้แต่เขายังหลงยังไม่มีกำลังเราก็ต้องประคับประคองพยุงเขา เพื่อหล่อเลี้ยงให้เขาอยู่ในเพศนักบวชให้มันได้เนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคิดว่ามันง่ายเหรอลองเปลี่ยนกันทำคนละเดือนดูไหมโยมเหมือนกันน่ะ พวกที่มันมักง่ายอยู่นั่นน่ะลองมาเปลี่ยนกันบริหารดูสักเดือนไหมครบรอบแล้ว คนนี้ก็มาบริหารเนี่ยเอาอย่างนี้ดีไหมมันจะได้เข้าใจความรู้สึกมันจะได้รู้หน้าที่ของตัวเองโอ้คนหากับคนใช้เนี่ยมันคนละความรู้สึกเลยนี่หว่าลองดูสักเดือนไหมท่านไพศาลลองดูสักเดือนไหม เออ เพราะฉะนั้นแล้วก็ให้รักษาตัวเองใครจะลองดูสักเดือนไหม มาเปลี่ยนหน้าที่กันทำสักเดือนไหมลองดูไหมใครจะอาสามั่งครูบาเมน่ะลองดูไหม อ้าว ตัวเองก็จะไม่เหลือด้วยนะดิเอออ้าวในเมื่อรู้หน้าที่ก็รักษาตัวเองตัวบันไม่ต้องเอาดาวมาเนียงดอกเออลองดูสักเดือนไหมล่ะยกมือขึ้นใครจะเปลี่ยนหน้าที่กันทำสักเดือนคนละเดือนเนี่ยสามร้อยกว่าคนเนี่ยเอาลองดูไหม หลวงพ่อกิติลองดูไหมสักเดือนหนึ่งฮะครูบาเจ๋งลองดูไหมสักเดือนหนึ่งแต่อย่าให้ผมไปทำน้ำนะผมไม่รู้ว่าวาล์วมันอยู่ตรงไหนอย่าให้ผมไปทำเกี่ยวกับเรื่องไฟนะเดี๋ยวไฟดูดผมตายเนี่ยไม่รู้เรื่องนะผมนี่ ฮะนี่ความสามารถก็มีคนละด้านเนาะเราก็นำความสามารถของพวกเรานี่สิมา ผสมผสานกันหลายๆคนเนี่ยคนหนึ่งชำนาญด้านนี้ก็ออกมาช่วยกันเนี่ยไม่ใช่ออกมาช่วยกันแต่ตอนซัดแตกมันไม่ได้นะเวลาบริโภคเวลาขบฉันเวลาซัดแตกเนี่ยสามัคคีกันดีเหลือเกินแต่เวลาเสียสละเนี่ยโอ้ยปะหลอมปะแหลมผมดูแล้วมันสามัคคีแต่ตอนกินน่ะคนส่วนมากสามัคคีแต่ตอนเขาของมาแจกน่ะโอ้ยเจ็บขาจนมันก็ค้านมาผู้ลังคนน่ะนะอยากได้ของฟรีเลยแต่มันบ่ฟรีเด้บัดนี่ ฮะ แต่เวลาที่จะมาขัดใจตัวเองเนี่ยโอ้ยหยาบว่ามันดึงขาเต่าเลิศบัดนี่มันเป็นตะหงึดบ่สันนี่กิเลสคนมันเป็นจังซี่เด้ตื่นมามื้อใดก็ได้ยินผมจมจังซี่ล่ะเนาะฮะถ้าบ่ได้ยินผมจมก็สะไต้โปดถ้าผมยังมาเว้าอยู่นี่ผมก็สิเว้าลักษณะนี้แหละนิสัยผมมันเป็นแนวนี้ร่วมโตกันปลดผมก็ได้ตัวมันยังสำบายหูโหวตก็ได้ตัว เอาคณะสงฆ์นี่โหวตปลดผมกลางอากาศโลดนี่ฮะสามร้อยก็รูปเลย หรือสิจ้างเขาปลดเจ้าของบ่ฮะ ระดมทุนเนาะ ให้หมู่คณะกรรมการโนโหวตหรืออะไรเนี่ย ปลดครูบาทุยออกเนี่ย มันจะได้สบายหน่อยปลดตัวเองก็ปลดไม่ได้ไปลาออกแล้วหลวงตาก็ไม่ให้ลาออกว่าจะแต่งตั้งธงเทนมาบริหารแทนอยู่นี่ อยากให้ธงเทงมาทำหน้าที่แทนสักเดือนเนาะน่าจะดีเลยเนาะธงเทงเนี่ยสงสัยวัดเนี่ย สงสัยจะเล่นแต่เกมทั้งวัดแต่บ้างถ้าธงเทงมาเป็นเจ้าอาวาสเนาะของเล่นนี่เต็มวัดแหละบ้าง ครูบาไพศาลนี่สนุกเลยแหละถ้าธงเทงมาเป็นเจ้าอาวาสเนาะ ดีไหมพวกเราคิดว่าดีไหมนะ ลงประชามติปลดผมดีกว่ามั้งขี้เกียจบ่นแล้วฮะ อันนี้คือแนวคิดของผมเฉยๆหรอกไม่มีใครหรอก นะผมก็พูดเล่นพูดหัวไปเผื่อมัน
แนะนำครับอาจารย์
เผื่อมันจริงฮะ
ให้
ครูว่าเมย์แล้วหนึ่งเสียงแล้วจะปลดผมเนี่ย
ครับผม
โอ้โหเนี่ยรู้ตัวแล้วบัดนี้เราตามหามานานแล้วคนที่ต่อต้านเราสุดท้ายก็โผล่ขึ้นมาแล้วขนาดเราลงทุนร่วมๆแสนนะกับครูบาเมย์เนี่ยนะ ปลดนี้ด้วยความหวังดีฮะ
ผมจะนั่งประท้วงสมาธิแล้วก็อดอาหารประท้วงอาจารย์
ฮะที่แท้มันก็อยู่นี่นี่เองคนที่ต่อต้านเราอยู่ตลอดเป็นไส้ศึกฮะรู้แล้วบัดนี้ เจอตัวแล้วครูบาเมเนี่ย ฮะที่ไหนได้ไม่คุ้มค่ากับการลงทุนเลยแสดงว่าความคิดนี้เกิดมานานแล้วเหรอเมฮะ
ก็ผมใช้วิธีประท้วงแบบที่ผมพูดไปเมื่อกี้
อดอาหารเหรอ
หาประท้วงแล้วก็นั่งสมาธิประท้วงครับ
เหรอเอาลองดูสิว่าจะปลดผมได้หรือเปล่าลองดูนะให้นั่งสมาธิทำความเพียรนะแล้วก็อดอาหารนะ ถ้าครูบาเมนั่งสมาธิคนเดียวแล้วสามารถทำให้ผม เลิกทำงานตัวนี้ได้เนี่ยผมจะกราบครูบาเมอย่างงามเลยไปลองดูนะอย่าไปไหนนะเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะเมนะเธอพูดเองนะหรือใครจะร่วมกับครูบาเมก็ได้นะเพ่งมาหาผมเลยว่าปลดผม แล้วไปทำความเพียรแล้วอดอาหารด้วยหลายๆคนนี่ไม่แน่นะพลังจิต ของความสงบของความเพียรหลายๆดวงอาจจะทำให้ผมหนีออกไปที่อื่นก็ได้นะไม่แน่นะถ้าใครเกลียดผมให้ไปภาวนานะเข้าใจไหมใครไม่ชอบขี้หน้าผมให้ไปนั่งภาวนา นั่งสมาธิทำความเพียรอดอาหารสักหนึ่งอาทิตย์ไม่แน่นะพระสักร้อยรูปหรือสองร้อยรูปที่เกลียดขี้หน้าผมนี่ ได้ทำความเพียรผมก็จะยอมเสียสละให้คนเกลียดนะเพื่อให้หมู่คณะเราได้มีความเพียรพอมีความเพียรแล้วมันจะเลิกเกลียดผมทันทีมัน เอาความเกลียดนี่แหละไปเป็นกรรมฐานน่ะเพ่งมาเลยผมก็อยากสบายเหมือนกันนะเห็นหมู่คณะบางคนสบายผมก็อยากสบายเหมือนกันนะไม่ได้ทำอะไรเลย ก็มีข้าวกินเหมือนกันเนาะ จริงไหมมีเวลาเป็นส่วนตัวเยอะอย่างเงี้ยผมก็อิจฉาเหมือนกันนะผมก็อยากพักผ่อนเหมือนกันมีวิธีเดียวคือระเบิดพลีชีพเท่านั้นผมถึงจะได้พักผ่อนวิธีอื่นไม่มีเลย หนีไปที่อื่นก็จะกรรมตัวนี้ก็จะตามไปอีกเหมือนเดิมเพราะจริงๆนะวิธีอื่นไม่มีนอกจากใช้ระเบิดพลีชีพและวิธีหนึ่งคือคือพลังงานของ พลังงานจิตของครูบาเมนี่อาจจะช่วยผมได้นะลองดูนะเมนะเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะอดอาหารนะฮะใจมันไม่ถึงพอนี่หว่าฮะ โอ้โหนักวิชาการเนี่ยครูบาเมเนี่ยเป็นยอดนักวิชาการเลยนะครูบาเมเนี่ยเสนอมาแต่ละอย่างเลยไม่ได้เรื่องเลย <laughs> มิน่าล่ะ เนาะมิน่าล่ะมันถึงอยู่กับเมียไม่ได้เหมือนผมเลยเมียถึงทิ้งมันก็เพราะหลักวิชาการมันเยอะอย่างนี้แหละเนาะหมู่คณะเรามีอะไรไหมสุดท้ายแล้วก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมแตะนวมเหมือนเดิม เหมือนสสนี่แหละอภิปรายในสภาเนี่ยโอ้ยห้ำหันกัน จะเป็นจะตายแล้ว เลิกอภิปรายปุ๊บมานั่งกินข้าวด้วยกันแล้วบางคนไปเล่นไพ่ด้วยกันเลยซ้ำไปนี่ไม่ต่างจากพวกเราหรอกนี่ลงมาก็ต้องมีกระแทกกระทุ้งกระทันบ้าง กระทบบ้างมันจะได้เกิดสติปัญญาขึ้นมาที่จริงแล้วผมไม่มีเจตนาที่จะไปทำลายใครหรอกโดยเฉพาะไอ้เปาเนี่ยมันเกลียดผมอยู่ตั้งหลายวันไอ้หน้าโง่เนี่ยรู้สึกไม่พอใจครูบาทุยประสันไม่รู้สึกไม่พอใจพระอาจารย์อยู่หลายวันอยู่ประสัน ไอ้หน้าโง่ถ้ามึงเกลียดกูได้ก็แสดงว่ามึงเนรคุณมากเลยไอ้เปา นะถ้ามึง เกลียดกูได้เนี่ยมึงอยากกินสตรอเบอรี่ปั่นกูไม่อยากกินกูต้องพามึงไปซื้อเนี่ยมึงนึกถึงตอนนั้นบ้างสิ ฮะกูไม่อยากกินมึงก็บังคับให้กูกินด้วยกูต้องเสียเงินให้มึงด้วยอย่างเงี้ยถ้ากูไม่พาไปมันก็น่างอนั่งอยู่บนรถน่ะนะผมก็ต้องยอมพามันไปซื้อสตรอเบอรี่ปั่นให้คนขับรถพาไป มันอยากกินซาลาเปาร้านอื่นมันก็ไม่กินนะ ร้านอยู่พี่บูลเยอะแยะนี่ขี่รถผ่านมาไม่เอาสักร้านนู่นร้านตีนสะพานมูลนู่นก็ต้องพามันไปซื้ออีกบ้านเนี่ย เห็นไหมผมถึงเกลียดซาลาเปาแล้วก็เกลียดสตรอเบอรี่ปั่นแม้แต่สตรอเบอรี่ไม่ปั่นก็จะได้เอามาให้ผมนะผมโคตรเกลียดเลยนะจะบอกให้นะเพราะเกลียดขี้หน้าไอ้เปาเนี่ยเป็นอันดับแรกเลย มันบังคับผมมากก็เลยจำฝังใจเลยซาลาเปาไม่ต้องซื้อมาให้แต่จะซื้อมาให้เณรก็ไม่เป็นไรอย่างที่สองคือสตรอเบอรี่ปั่นเนี่ยซื้อมาให้ผมกินเมื่อไหร่ก็นึกถึงหน้าไอ้เปาทันทีเลยเข้าใจไหม ขอสาธุการ